อัดเลยน้อง มาแล้วครับวันนี้กิจกรรม 66 ภายในกิลด์นะฮะซีซั่นแรกนะฮะคู่แรกของสัปดาห์นะฮะ มาดูกันว่าทีม A กับทีม B ใครจะเป็นผู้ชนะนะฮะ
เดี๋ยวบอกรายชื่อหน่อยบอกรายชื่อหน่อยตำแหน่งอะไร
ในรอบแรก ในรอบแรก ฝั่งทีม A จะเป็นแทงท็อปมาสเตอร์นะฮะน้องนนท์ แล้วก็มี ใครวะ จอในเจ็ดใช่ไหม
เออ
มีจอในเจ็ดมีนางตัวดีมีทาสแมวมีคุณที คนสุดท้ายใครวะมองไรโยม
อันนี้สมัครมองอยู่นะ
ส่วนฝั่งแดงจะเป็นดิวาวจ๋องแจ๋ง ปาโบ ดีสเปก แล้วก็อายิโนโมโตะภาษาญี่ปุ่น แล้วก็น้องโบนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ
เดี๋ยวผมดูฝั่งแดงนะพี่
อืมอืม
ขึ้นไปแล้วนะฝั่งแดงขึ้นไปแล้ว โอ้เหมือนจะชนกันเลย
โอเคครับเริ่มครับครับ
เหมือนเขาจะชนกันเลย
อาจจะปะทะกันตรงกลาง ยังไงยังไงครับเนี่ย
ตอน
ยังไงดีวาวล่วงไปแล้วดีวาวล่วงไปแล้วนะครับจ๋องแจ๋งล่วงไปอีกหนึ่ง
ฝั่งแดงคุยกันผิดนะครับ
ปาโบกำลังจะล่วง ปาโบกำลังจะล่วง บอลกำลังจะเกิดอีก3วินะครับทีมฝ่ายแดงต้องรีบนะฮะต้องรีบเกิดนะฮะ ต้องรีบมาโซนบอลนะ
ตอนนี้น้องโบจะวิ่งไปจะแต่โดนปิดไปแล้วนะตอนนี้ฝั่งแดงข้างๆคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ดู ฝั่งซ้ายกำลังโดนยำนะตอนนี้ โอเคฝั่งน้ำเงินเก็บบอลมาได้แล้วครับหนึ่งลูก ยังไงครับอันนี้ต้องตัดบอลนะต้องตัดบอล อือหือ
ฝั่งแดงไม่เก็บบอลเลยครับโอ้โหแต้มเริ่มขาด
ตอนนี้แต้มห่างกันอยู่700นะฮะ โอเคครับทีมน้ำเงินเริ่มโดนละ ทีมน้ำเงินเริ่มโดนละ แต่ว่าฝั่งแดงต้องคุยกันนะต้องคุยกันมากกว่านี้นะฝั่งแดงเนี่ย
ฝั่งแดงเข้าไม่ได้นะครับโอ้โห ตอนนี้เหมือนวิ่งไปคนละทางเลยนะฝั่งแดง
แต้มห่างกันอยู่1,000นะฮะตอนนี้ ฝั่งน้ำเงินถือหนึ่งลูกก็จริงฮะแต่ฝั่งแดงไม่ได้ถือบอลเลย
ยังไม่ได้เก็บบอลสักลูกเลยนะฝั่งแดง แต่ตอนนี้ โอ้โห
วาง safety กันเรียบร้อยเลย ฝั่งน้ำเงินรอส่งบอลอย่างเดียวเลยนะ ตอนนี้ฝั่งน้ำเงินเขาคุมบอลไว้อยู่นะ เขารอส่งนะ ฝั่งแดงต้องตัดนะ อ้าวคนถือบอลร่วงไปแล้ว หรือเปล่า
ยังไม่ร่วงนะ
ไม่ร่วงนะ ฝั่งแดงยังไม่มีคนถือบอลเลยนะ
ฝั่งแดงนี่ยังไม่ได้บอลตั้งแต่เริ่มเกมเลย
ตอนนี้แต้มขาดอยู่นะ1,700 1,800นะ แต้มตามอยู่นะ ฝั่งแดง เกมหน้าอาจจะต้องแก้เกมนะ ต้องไปคุยกันก่อนนะว่าใครจะเก็บบอลนะ
ฝั่งแดงเหมือน ตะมิกถือไปแล้วนะสีแดง แต่ตะมิกถือแล้วเก็บไม่ได้เลย
ร่วงไปแล้ว ตอนนี้แต้มห่างกันมากนะ ห่างกัน 2,000 แต้มนะทุกคน ฝั่งแดงเขารู้จักลูกแก้วหรือเปล่า พี่ก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวจบเกมต้องไปถามเขาก่อนว่ามึงรู้จักลูกแก้วกันหรือเปล่า
หูฝั่งโอ้โห
พี่เบนซ์ฝากปิดไมค์หน่อย
คือตอนนี้ตัวถือบอลไม่ได้วิ่งเข้าไปถือเลยนะ
เหมือนฝั่งแดง เหมือนฝั่งแดงจะมาเอาฮานะฮะ รอบนี้
ฝั่งแดงไม่คุยกันเลยนะครับใส่อย่างเดียวตอนนี้
<laughs> ตอนนี้ทีมที่เป็นระบบสุดน่าจะเป็นฝั่งน้ำเงินนะฮะตอนนี้
ฝั่งน้ำเงินถือ เหลืองกับฟ้าไปนะตอนนี้ภาพในเกมมันบั๊กเฉยๆนะถือไปสองอันแล้ว
อ้าวเหรอ ทำไมกูไม่เห็นเลยวะ
ใช่ใช่ มันบั๊กมันบั๊ก
เรียบร้อยครับผม
มองไมโยม นางตัวมองไมโยมไม่ได้เป็นคนถือหรอนางตัวดีกับแทงท็อปถือ
จบแล้วครับ1เกม เกมแรก เดี๋ยวเปลี่ยนด่านได้นะ
อ๋อ